กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามโค้งสุดท้ายของป้าคำค่ะ นุชน้อยได้ยินมาว่าป้าคำเพิ่นฝันเด็ดคักค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนี้ป้าคำเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นให้แม่เพิ่นเอาหน่อไม้มาให้ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีวัยรุ่นผู้ชายค่ะขับรถไถส้มมาค่ะ มาเอิ้นใส่ป้าคำบอกให้ป้าคำแนมเบิ่งรถเพิ่นค่ะ เพิ่นตบรถเพิ่นอยู่แปะแปะค่ะท่านผู้ชมป้าคำแนมเบิ่งเห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชมที่หม้องเพิ่นตบนั่นค่ะท่านผู้ชม 3ตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะ ตัวเลขสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปฟังนำกันค่ะ ไปค่ะ อากาศสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามโค้งสุดท้ายของป้าคำค่ะ เรื่องราวความฝันของป้าคำนี่โค้งสุดท้ายป้าคำเพิ่นสิให้ตัวเลขตัวใดก็ให้ป้าคำเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ฝันว่าจั่งใดคะคุณป้า
ฝันว่าแม่นั่นเอาพ่อว่าอั่นให้เอาหน่อไม้มาให้มาส่งพ่อโตบ่ได้มาเพิ่นว่าพ่อโตให้เอาหน่อไม้มาส่งเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ว่าบัดนี้ก็มีคนวัยรุ่นผู้หนึ่งล่ะขับรถมาเพิ่นว่ามามาสิไปเมาอยู่แต่นำหน่อไม้นั่นบ่เพิ่นว่าโอ้ยสิต้มกินอยากกินต้มหน่อไม้แม่เอามาส่งก็เลยว่านะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นว่ามาขึ้นรถนี่สิไปไถให้เพิ่นซื้อรถมาใหม่ๆได้นี่มาเบิ่งติล่ะเพิ่นว่าก็แงกไปเพิ่นเห็นอันเลขในรถเพิ่นแดงจึงคืงเลข3ตัว
เลขทะเบียนบ่คุณป้า
บ่เลขในรถยังว่า
โอ้ เห็นอยู่ในรถเพิ่น
เห็นอยู่ในรถเพิ่น
รถหยังคุณป้า
รถไถนา
รถไถนา
รถอัน อีสมนี่ล่ะแต่ว่าโตมันแดงๆน่ะเลขนั่น
อ๋อ รถไถส้ม
รถไถสมแต่ว่าเพิ่นว่า
เห็นตัวเลขอยู่ในรถไถส้มเพิ่น
มาขึ้นที่ล่ะเพิ่นว่าบ่ขึ้นดอกสิไปไถให้นะเพิ่นว่าจมว่าบ่มีรถไถให้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็สิเอาขึ้นไปก็เลยบ่ขึ้นดอกก็เลยบ่ขึ้นก็แนมมาแนมมาเพิ่นว่ามาตบนี่แนมมานี่นะเพิ่นว่านี่ล่ะราคาซื้อมาเพิ่นว่าราคาอันนี้เอาเขาของเขาออกมา
ค่ะ
180เห็นเลขนั่นก็เลยว่าเขาจะมาให้โชคบ่คิดว่านะ
180 ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกเด็กน้อยวัยรุ่นนี่ล่ะพวกผู้บ่าวนี่ล่ะมันกำลังอันคือขนองนี่ล่ะสิไปไถไหฟ้าวแน่มานี่เนี่ยบ่อันนี้ก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งอยู่บ่เศร้านะโอ้ก็เลยว่ามาให้โชค
ก็สิบ่แม่นผู้เพิ่นอยู่นานั่นบ่คุณป้า
อาจจะเป็นอาจจะแม่นนะเพราะว่าไปหน้ามา
ค่ะ บัดนี้ในความจริงนั่นป้าก็จ่มว่าบ่มีรถมาไถไร่ไถนาให้
ก็บ่ได้จมก็บ่ได้จมก็บ่ได้ว่าจังไดก็บ่ได้ว่าจังไดแนวว่ารถอันมันก็เฮ็ดแล้วแล้วนะก็ว่าอยู่ว่าอันโอ้ย อยากได้รถได้ล่างอยากได้รถได้ล่างอยากได้รถของเจ้าของเป็นของเจ้าของอ่ะนะ
อ๋อ อยากมีเป็นของเจ้าของพอได้ไว้ไถไร่ไถนา
แม่น เพิ่นว่าสิจมเฮ็ดหยังเพิ่นว่าหมอนั่นมาจอดจึกมาจอดหันตูดมาเพิ่นว่าเบิ่งติล่ะนี่เพิ่นว่า นี่ล่ะซื้อมานี่เพิ่นว่านี่เอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าที่เพิ่นก็ตบให้เบิ่ง
ตบหม้องตัวเลขนั่นบ่คุณป้า
ตบปองตัวเลขเลยแนมเบิ่ง
อืม
ที่แรกแนมเห็นแต่เจ้าของนี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าเอาตัวนี้ล่ะจริงๆเพิ่นว่า
ตัวสีแดง
สีแดงรถกับสีเหลืองสีส้ม
ชัดเจนแรงแม่นบ่
ชัดเจนแห้ง180 นี่
โอ้ ก็ถือว่าเพิ่นมาให้โชคคักเนาะคุณป้าเนาะเฮ็ดให้เห็นโตแดงจึ่งครึ่งเลย
ค่ะ
บัดนี้ผู้แม่นั่นอยู่นำกันบ่คุณป้าตอนนั้น
เห็น แม่น่ะบ่
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นเอา อันหน่อไม้มาส่งแม่ก็อยู่ในนี้บัดนี้แต่ว่าแม่น่ะบ่ได้ตีเป็นตัวเลขดอกว่าแม่นั่นมาคือที่แม่สิให้โชคนะ
ความหมายว่า ตอนที่คุณป้าเว้ากับวัยรุ่นผู้นั้นนั่น แม่ยังอยู่บ่
ยังอยู่
ยังอยู่นำกัน
นำกัน
เพิ่นก็เอามาส่งอยู่เรือนนี่ล่ะ
เอามาส่งอยู่งานเพาะเพิ่นว่าพอให้เอามาส่งเพิ่นว่าครูเทือนน่ะพอเอามาให้นั่นเด้หน่อไม้
อื ม ค่ะ แต่ว่างวดนี้
บัดนี้พ่อโตให้เอามาส่ง
พ่อบ่มา
พ่อบ่มาพอให้เอามาส่งพ่อข้าแต่ยากเวียกเพิ่นว่ายากธุระเพิ่นว่าจังซี่
ให้แม่มาแทน อื มค่ะ เพิ่นมาบ่ได้เพิ่นก็ให้แม่มาแทนเนาะ
มาแทนเลขอาจจะลงตัวหนึ่งคิดว่านะหรือ
แต่ว่า เท่าที่ติดตามตัวเลขของป้ามานี่
ฝันเห็นพ่อเห็นแม่นี่
ถ้าแม่นฝันเห็นผีพ่อผีแม่นี่ ว่าแม่นตัวเลขนี่อยู่แล้วล่ะ ว่าแม่นบ่พลาดแล้วเนาะคุณป้าเนาะ
แต่ว่าไปตลาดก็ไปหาก็บ่มีเลยแต่ก็ดีบ่มีถามหาถามบ่มีเลย80นั่น180บ่มี
ค่ะ
607 6070นี่มีแต่ว่า80กับ ไปถามเบิ่งเลขนำพ่อใหญ่ก็บ่มี
อืม ก็ถือว่าเพิ่นมาให้คักให้แน่เนาะตบให้เบิ่งพร้อม
เพิ่นว่าเพิ่น ตีให้เบิ่งเพิ่นว่าก็แนมเบิ่ง
ย้านบ่เบิ่ง
ย่านบ่แนมย่านบ่แนมว่าเพิ่นออกรถนี่คันนี้นี่
ค่ะ
อย่าไปอันนี้อยากได้ก็ ให้เพิ่นสิให้ซื้อเอาในอันนี้ตัว ซื้อเอาในดากรถตัว
ค่ะ เพิ่นตบทางหลังแม่นบ่คุณป้า
ตบทั้งหลังทั้งหลังรถเพิ่นน่ะตูหันตูดมันมาหันหม่องผานมันมาแต่ว่ามันบ่มีผานมาสิไปไถให้ขึ้นมาเพิ่นว่า
อื มค่ะ ค่ะ
บ่ขึ้นดอกก็เลยว่าสิต้มหน่อไม้กินก็เลยว่า
ค่ะ
เออคันซั่นก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งเพิ่นว่า กันบ่อันนี้ก็สิไปไถเองได้เพิ่นว่า
ถ้าความหมายเพิ่นถ้าบ่อยากได้ก็สิไปไถเอาเองเดะ เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะเนาะคุณป้าเนาะ
สิไปไถเอาเองเพิ่นว่าสิไปไถเอง
ค่ะ
ว่านี้ก็เลยว่าไปไถก็ไปไถตัวคันบ่อยากอันนี้บ่อันนี้เราบ่ไปนำดอกสิต้มหน่อไม้กินซะก่อนว่า เมื่อก่อนเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็ตบแล้วตบ3เทื่อ4เทื่อตบแล้วมันก็ไป
บัดนี้หน่อไม้ได้กินบ่คุณป้าที่
บ่ทันได้กินแล้วยังว่าปอกหน่อไม้ยังเมาแต่น้ำหน่อไม้เลยนะเพิ่นว่าสิ
อื ม
มันเมาน้ำรถนี่เป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นเลยตบแต่รถ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นหันตูดมา
ให้เบิ่ง
เลขท้ายเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ เลยค่ะ
บ่อยู่แล้วล่ะ
คิดว่า
โตแดงจึ่งครึ่งปานนี้ บ่แม่นบ่ไปไสล่ะเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
มักแรงบ่ตัวนี้คุณป้า
มาก แต่ว่าบ่มี
หาบ่ได้เนาะ
ลอตเตอรี่มาเมื่อวานก็บ่มี เขาเอาเบิด
ก็บ่แน่เนาะคุณป้าเนาะ เพื่อโชคเพื่อหมานของเราอาจสิมา
ค่ะ ค่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็เป็นได้เนาะ ลอตเตอรี่อาจสิมาอยู่นำเราก็เป็นได้
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพิจารณาเบิ่ง คุณป้าเพิ่นก็
ค่ะ
ฝันคักค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ตบเป๊ะๆให้เบิ่งเลย
ตบให้เบิ่งวัยรุ่นมันตบตัวนั้น
ค่ะ
ผู้เทื่อนั้นแม่มาหานี่ก็คิดว่าบ่พลาดนะนะพ่อแม่มาหานั่น
ค่ะ
ชุดนั้นก็ไปดำนาให้แม่ตัวละไปดำนาให้แม่ให้พ่อตัวละ
ค่ะ
ฝันเห็นพ่อเห็นแม่คิดว่าเจ้าของสิมีโชค
ค่ะ ก็มีคุเทื่อเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
คันสิเว้าว่าสิมีโชคก็บ่แม่น มีโชคซุเทื่อ
มีโชคทุกเทื่อนั่นล่ะ
ที่ฝันเห็นพ่อกับแม่ ก็เอาเป็นว่างวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะขอให้เก็บซี่สุกๆมันๆหาเบิ่ง เทื่อมันโชคมันๆนำกัน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณป้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของป้าคำค่ะ แนวทางของป้าคำโค้งสุดท้ายนี้ป้าคำเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีพ่อนั้นให้แม่เอาหน่อไม้มาให้ค่ะ บัดนี้ป้าคำเพิ่นว่าก็มีนี่วัยรุ่นผู้ชายขับรถไถสมมา ตบก้นรถอยู่เป๊ะเป๊ะค่ะท่านผู้ชม ป้าคำเพิ่นอยากให้ป้าคำแนมเบิ่งรถเพิ่น ป้าคำแนมไปเบิ่งค่ะ เห็นตัวเลข3ตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะ ตัวเลขที่ป้าคำเพิ่นเห็นคือ 180ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นนะคะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของป้าคำกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขความฝันดีๆเด็ดๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ